ครับผมตอนนี้ทีมข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่นะครับที่ตลาดสะพานใหม่นะครับหรือว่าตลาดยิ่งเจริญนะครับ หลังน้ำได้เข้าท่วมพื้นที่บริเวณนี้นะครับนานร่วมเดือนนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ครับ และนี่คือสภาพพื้นที่ย่านสะพานใหม่ครับ หลังจากถูกน้ำท่วมกินเวลาร่วมเดือน เท่าที่สังเกต ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ น้ำก็ได้ลดลงบ้างแล้ว ถ้าวัดจากระดับคราบน้ำน่าจะลดลงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ประชาชนส่วนใหญ่ในละแวกนี้ ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก เนื่องจากน้ำมีปริมาณค่อนข้างมาก ทำให้เกิดน้ำท่วมขังตามซอยต่างๆ แทบทุกพื้นที่ การสัญจรก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นกัน รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ต้องอาศัยรถทหารที่คอยอำนวยความสะดวกให้ เส้นทางเดินรถเริ่มตั้งแต่ หน้าตลาดยิ่งเจริญ ถึงวงเวียนบางเขนครับ ถัดมาบริเวณตลาดยิ่งเจริญ ซึ่งถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจ และแหล่งทำมาหากินของประชาชนบริเวณนี้ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา ถ้าเปรียบเทียบจากสภาวะปกติ เนื่องจากตลาดได้ถูกน้ำท่วมขัง จึงไม่สามารถเปิดให้บริการได้ พ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้ามาวางขายกันบริเวณริมถนนเป็นจำนวนมาก โดยสถานการณ์น้ำท่วมที่ย่านสะพานใหม่นี้ กินบริเวณไปจนถึงแยกรัชโยธิน